ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ นี่กบจะมาตลาดที่ Smith นะคะ นี่นี่ค่ะ <laughs> ไปกันค่ะกบเจอลูก ลูกอินทผลัมนะคะเพื่อนๆกบอยากกินมาก ในราคาหกเหรียญนะกบจะซื้อมันก็ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆหกสองเป็นสองสามสิบแปดร้อยแปดสิบบาท น่ากินนะคะ ที่รัก นี่กบก็ได้หลายอย่าง นี่กบได้นี่ด้วยเพื่อนๆกบเจอมันม่วง นี่มันม่วงได้ไปสี่หัว แล้วก็กบก็ได้ไก่นะคะ พวกปีกไก่น่องไก่นะคะ ผสมกันเนาะ ได้เนื้อหมู ก็ราคาถูกนะ เซลล์นะคะ คือถ้าถ้ากบกินไม่ทันกบก็เข้าช่องแข็งได้นะคะเพื่อนๆ พวกเนื้อเนี่ยกบก็ได้เนื้อแพ็ค เนื้อแพ็คนี้น่ากินมาก เอาไปทำน้ำตก อยากกินก้อย ก้อยคั่ว ส่วนอันนี้ก็คือกระดูกหมูนะคะ อันนี้ก็คือหัวใจเนื้อนะคะ หัวใจวัว กบก็ได้นี่มาด้วย กุ้ง กุ้งแช่แข็งนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนาะ ได้สีผมนะคะ โอเคปะ เราไปต่อกัน
เอาเอาสีผมไปทำทำอะไร
ผมหงอกเพียบ
Forever
<laughs> forever forever คือ
twenty-seven ไม่ใช่เหรอ Forever ยี่สิบเจ็ด
forever อายุไง แต่แต่ละสภาพมันไม่
Forever twenty-seven นะครับ
yeah forever twenty-seven ก็จริง แต่ว่าสภาพร่างกายมันหัวมัน <laughs> นี่คือร้าน Smith นะคะเพื่อนๆ Smith ก็กบก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเดินนะคะกบส่วนมากกบจะเดินอ่ะ ร้าน เดินร้านวอลมาร์ทซะมากกว่านะคะ โอเค นี่โซน เราจะเดินไปโซน เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็โซน กบไม่เคยถ่ายที่ Smith ให้เพื่อนๆชมเนาะ นี่คือครั้งแรกนะคะ ที่กบถ่ายที่นี่นะคะ โนที่เราต้องไปข้างนู้น เขาจะมีทางบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวนี้ โอเค เข้าไป เข้าไปซอยนู้น เราไปไม่ได้นะคะ เราต้องดูทางด้วย <laughs> แต่ก่อนนี่เดินยังไงก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้นะ เราต้อง เราจะต้องเดินที่มีลูกศรแบบนี้ one way <laughs> เอาไข่นะคะฮะ อุ๊ยอันนี้มันบอกว่าสองอันห้าเหรียญเนี่ยแป๊บ <laughs> เดินวนไปค่ะหา หาเครื่องดื่มไม่เจอนะคะ <laughs> เราอยู่ซอยฝั่งนี้แต่เราจะต้องเดินมาฝั่งนี้อะไร เดินวนไปนะคะเพื่อนๆ ไหนๆออกจากบ้านแล้วนะคะก็เดินวนไปไม่มีคนเท่าไหร่นะคะเราก็เดินสบาย เพียบเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คือเพียบเลย ไม่เหมือนสมัยก่อนต้องฮะเออเอาไปดิที่รัก ซอยนี้เราตามหาเครื่องดื่มมันอยู่ซอยนี้แต่เราไปเดินไปซอยอื่น นี่ไงสี่ สี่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 ถังสี่ถาดสิบเหรียญ ทีแรกเราก็เอาเอามิกกันไม่ได้เหรอ นี่สไปซ์สไปซ์ผสมกับไข่ ผสมกับอะไรที่ไม่รู้ท้องเสียอะไรนี่โค้กสไปร์ มีเป็นกระป๋องไหม จริง เรา ซื้อบ่อยนะคะสมัยก่อนนู้นตอนที่ลูกอยู่ด้วยนะหลังๆมาเนี่ยเรานานๆซื้อนะคะเพื่อนๆเรามีความรู้สึกว่าเราซื้อเยอะนะคะแล้วเราก็ดื่มเยอะนะคะเพื่อนๆเปลี่ยนใจเอาแค่นี้พอเล็กๆสมัยก่อนกบจำได้ตอนแต่ก่อนนะเนี่ย ถาดนี้นะคะเพื่อนๆกบซื้อสี่สี่แถวนะคะสี่กล่อง สิบเหรียญตอนนี้เป็นสี่กล่อง สิบสามเหรียญกับสิบสี่เหรียญนะคะเพื่อนๆกบว่าราคาขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่ากบไม่ได้ซื้อนาน จ้ะนี่เพื่อนๆสำหรับคนที่เข้าห้องน้ำยากนะคะ ต้องดื่มน้ำพรุนนะคะเพื่อนๆปกติกบจะกินพรุนแห้งแบบนี้นะคะ เพราะว่ากบค่อนข้างที่จะเข้าห้องน้ำยาก ดื่มเป็นน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆช่วยได้ช่วยได้เหมือนกันนะคะน้ำพรุนเนาะเปลี่ยนมาเป็นกระป๋องแล้วค่ะเพื่อนๆ นางยังเลือกไม่ได้นะคะสักทีนะคะระหว่างขวดกับกระป๋องนะคะนางชอบและกบก็ชอบด้วยนะคะวานิลาไอศครีมนะคะไอศครีมวานิลา เหมือนเดิมนะคะเป็นขวดเอาออกเอาเข้าเดี๋ยวก็เป็นกระป๋องเดี๋ยวก็เป็นขวดนะคะเพื่อนๆกบก็ได้ไข่มาหนึ่งแพ็ค เพิ่มนะคะ ปังแบบนี้นะคะ กบจะเอาไปทำ ขนมปังไส้ต่างๆ <laughs> ไม่ทำเองเขาทำขนมปังไม่เป็นนะคะ สามีเป็นคนทำนะคะ คือกบกับสามีนะได้ถ้าได้ออกมา <laughs> ถ้าได้ออกมาก็จะซื้อเยอะแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไหนๆก็ออกมาแล้ว ชุบ ไหนๆก็ออกมาแล้วค่ะก็เลยซื้อ อันนี้มันม่วง เพราะว่า ไม่ค่อยได้ออกมา นานๆออกมาเนาะถ้าออกมาก็จะซื้อ ออกมานะคะมันใกล้บ้านก็เลยซื้อที่นี่เลยนะคะว่า
Never mind.
สามพันกว่านะคะเพื่อนๆ <laughs> เอาเอาเอาให้เขาเอาให้เก็บให้เขาจ่ายตังค์นะคะแล้วก็เอาขึ้นรถนะคะดีมากค่ะ ดีมากๆนะคะคุณชาย คุณชายนาฏ โอเคค่ะเพื่อนๆกบขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะวันนี้เรามาที่ Smith กันนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ที่รักขอบคุณหน่อยสิ ขอบคุณครับหน่อยสิ peace <laughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ กบไปแล้วรักเพื่อนๆทุกคนค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยที่รัก
See you. Call me.
<laughs>